Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, when she falls in love, we'll let her go. And I walk her down the aisle. She looks so beautiful in white.
You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white.
น้องยุ้ย ปีมาเราเด้อ ไอ้ฮักน้องยุ้ยนะ
And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, when she falls in love, we'll let her go. And I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I
เป็นมงคล ของคู่บ่าวสาวนะครับพิธีมงคลสมรสในวันนี้ผมก็จะขอไปอำนวยอวยพรนะครับขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพรคือคู่บ่าวสาวทั้งสองจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญคิดสิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาอยู่ด้วยกันให้ได้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่ตลอดไปครับขอบคุณครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ นะครับอันมีพระนางเจ้าจามเทวี ตลอดถึงเจ้าป่อที่จ้างนะครับ ของตำบลคกมาช่วยอำนวยอวยพรชัย เพื่อครอบครัวทั้งสองตนคู่บ่าวสาวนะครับ มีความสุขความเจริญ ฮักกันยืนยาว ยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีความสุขความเจริญที่มากล้าขึ้นนึกสิ่งใดสมปรารถนาดังเป็นบาทคาถาของครูบาอาจารย์เจ้ากล่าวไว้ว่าสิทธิพุทธาชนายตังสิทธิธรรมาชนายตังสิทธิสังฆาชนายตัง เอหิพุทธาชนายตังเอหิธรรมาชนายตังเอหิสังฆาชนายตังสิทธิอินตาชนายตังสิทธิภุมาชนายตังสิทธิยะขาชนายตังสิทธิภุมาชนายตังโอมพลังวาราชกุมารโรวาราชกุมารีวาอากะมเหสีวาเทวิวาราชาวาเศรษฐีวาสมะโรวาพมะโรวาอิทิวาปุริโสวาพนิชวาพนิชวามะมังทิสวาปิยังยันติมณีจินดาพุทธิฤทธิชยลภะสภากัมมาปราสิทธิเต ขอความสุขความเจริญตลอด ชีวิตคู่สมรสครับสวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณแขกนะครับ ในส่วนของชาวลำปางนะครับ แล้วก็ส่วนของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่เสียสละมาในวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับ ทางบ้านผมมีงานถึงสองสามงานนะครับ แต่ท่านก็เสียสละมานะครับหนึ่งครอบครัวมาหนึ่งอันนี้ผมดีใจมาก ดีกว่าไม่มาเลยนะครับ บางท่าน ให้การมานะครับ ตัวนี้ผมก็ดีใจนะครับ ก็คือขอขอบคุณตัวนี้ด้วยนะครับ และที่ผมจะขอขอบคุณก็คือทาง เจ้าสาว แล้วก็พ่อเจ้าสาวแม่เจ้าสาวนะครับ ที่ให้ผมเข้ามาอยู่ในครอบครัวอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งว่าเขามีลูกอยู่สองคน ต่อไปนี้เขาจะมีเพิ่มผมอีกหนึ่งคน ก็คือผมผู้ชายนะครับ ผมเป็นผู้ชายละ นะครับและส่วนสุดท้ายนะครับ ที่ผมต้องขอขอบคุณมากที่สุดก็คือแม่ นะครับ ขอบคุณแม่ นะครับ โอเค ผมไม่รู้จะพูดอะไรละเพราะว่าผมขอบคุณหมดแล้วนะครับ ต่อไปขอให้เป็นฝ่ายเจ้าสาวนะครับ ขอบคุณครับ
อ่า เรียนท่านนายก เทศมนตรีเนาะของตำบลบัวยางโคกนะคะ แล้วก็เรียนท่านกำนันถาวรชัยอินปันค่ะอ่า แล้วก็ คุณกำนันเฉลิม ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในงาน มงคลสมรสน้องกับเอกพี่เอกนะคะ แล้วก็ขอบคุณแขกที่โลก แล้วก็แขกที่อยู่จากในจังหวัดลำปางตัวที่เข้าตีมา ชื่นชมยินดี ในงานของน้องนะคะค่าโต๊ะโป๊ะพอกันอย่างน้องก็ขอสุมาอาภัยตัวแล้วก็ สิ่งหนึ่งตี ขาดไม่ได้คือพระคุณพ่อกับพระคุณแม่ที่เปิ่นสร้างบ้านหลังนี้ปรับปรุงบ้านหลังนี้ของให้ลูกได้อยู่ ขอบคุณค่ะ